นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะ กับทางด้านคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.ไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอกภาวินคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็บรรยากาศหุ้นไทยก็ยังอยู่ที่ 1491 นะคะ
ครับ
ก็ติดลบไป 4 จุดด้วยกัน พี่เอกภาวินมองตลาดยังไงคะ
ครับสำหรับ ภาพตลาดนะครับคือตอนนี้จากที่ฟื้นตัวขึ้นมา
อืม
ระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ผมว่า
อืม
upside จะเริ่มจำกัดที่ประมาณ 1,500 จุดนะครับ
อืม
หรือว่า ถ้าเกิดเหนือขึ้นไปถามว่ามีโอกาสไหมก็มีนะครับจากในส่วนของถ้าดูในส่วนราคาน้ำมันดิบนะครับ
อืม อืม
ที่มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปได้เนี่ยนะครับมองไว้ที่ประมาณสัก50 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับคือถ้าเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่ามีโอกาสเหมือนกันก็คือจากที่การประชุมโอเปกอย่างเป็นทางการเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นในวันพุธหน้านะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดมี
อืม
action เรื่องของการตกลงกันได้เรื่องลดกำลังการผลิตเนี่ยนะครับ ก็มองว่า ตัวของ น้ำมันดิบจะขึ้นไปได้นะครับ กลุ่มพลังงานก็มีแรงส่ง เซ็ตทะลุ 1,500 จุด แต่ว่ามันจะไปติดที่ประมาณ 1,520 จุดนะครับ ซึ่งเป็น
อืม
แนวต้านถัดไปทำให้ในภาพรวมอ่ะ ก็ยังมอง upside จำกัดอยู่ดี ถ้าผ่าน 1,500 ไปได้ก็คือประมาณ 1520 นะครับกับการ
ค่ะ
downside ด้านล่างมันก็มีโอกาสจะ ลงมาอีกครั้งหนึ่งคือ
อืม
1,500 ยืนสักพักขึ้นไม่ได้ต่อ หล่นมาหลุดต่ำกว่า 1,500 ลงไปหากรอบล่างประมาณสัก
อืม
1460 ก็ได้ เพราะว่าถ้าดู มองข้ามในส่วนของปัจจัยลบที่จะกดดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งเรื่องของฟันโฟต่างชาตินะครับ ที่ยังไหลออกอยู่ มันก็ยังเป็นภาพ ไหลออกอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าในช่วงที่เซ็ตมันฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
โอเค มันมีส่วนผสมของตัวสถาบันที่ซื้อด้วย แล้วก็ต่างชาติเนี่ย
อืม
ขาย น้อยลงนะครับชะลอการขาย
ค่ะ
แต่ step ถัดไปเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่าเงินบาทมันเริ่มอ่อนค่าอีกครั้งละดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าจากประเด็นเฟดขึ้นดอกเบี้ย
อืม อืม
นะครับในการประชุมเดือนธันวาคม หรือว่าจะเป็นเรื่องในส่วนของที่ทางเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ คาดว่าจะมีมาตรการกระตุ้นจากโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาทั้งเรื่องของการลดภาษี
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ มันก็หนุนให้ดอลลาร์สหรัฐมันแข็งค่าได้ต่อ ก็จะบีบให้
อืม
flow ต่างชาติเนี่ยนะครับ อาจจะขายเร่งตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยลบ กดดันที่จะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนถัดไปมองไปข้างหน้าผมให้ระวังเรื่อง
ค่ะ
ทางยุโรปนะครับเพราะว่าวันที่ 4 ธันวาคมเนี่ยจะมีประชามติร่างรัฐธรรมนูญของอิตาลีนะครับซึ่ง
อืม
ถ้าไม่ผ่าน นะครับ คนส่วนใหญ่โหวตไม่ผ่านนะครับอันนี้มันจะบั่นทอนเรื่องของตัว
ค่ะ
เสถียรภาพของยูโรโซนแล้วว่าอาจจะปลุกประเด็นไปที่ว่าเพราะว่านายกรัฐมนตรีอิตาลีบอกจะลาออกถ้าเกิดว่าโหวตไม่ผ่านนะครับลาออกก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ถ้าฝ่ายที่เหมือนกับต่อต้านการอยู่ในยูโรโซนชนะเข้ามาเนี่ยมันก็เกิดประเด็นเหมือนคล้ายเบร็กซิตอีกก็จะเป็นปัจจัยที่
อ่าฮะ ค่ะพี่ อืม
เป็น sentiment เชิงลบเข้ามาในสัปดาห์หน้านะวันที่
อืม ค่ะ
4 ธันวาคมนะครับก็ให้ระวังว่าไอ้ภาพตลาดมันยังขาดปัจจัยบวกขึ้นได้ต่อเนื่องนะ
อืม อ่า
ดังนั้นเหนือ 1,500 ขึ้นไปก็ต้องเหมือนเดิมระวังแรงขายเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนก็คือควรจะแบ่งขายบ้างนะครับคือกำไรแล้วนะครับแบ่งขายที่บริเวณ
ควรแบ่งขายบ้าง ค่ะ
1,500 จุดแล้วก็การย่อลงนะครับผมให้ติดตามแนวรับ
อืม
ระยะสั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ
อืมค่ะ
1485 ถัดไปประมาณ
1485
1475 นะครับถ้าไม่ต่ำกว่าโอกาสทะลุ
ค่ะ
1,500 ไปหา 1520 เพื่อจะเก็บโอกาสไว้สำหรับหุ้นที่เหลือนะครับโอเคขายสักครึ่งนึงไปก่อนแล้วอีกครึ่งนึงรอลงมาถ้าไม่หลุดต่ำกว่า
อืม
1475 ปรับตัวขึ้นต่อไปขายที่ประมาณ 1520 นะครับก็จะสามารถ ทำกำไรให้กับพอร์ตตัวเองได้ไม่เสียโอกาสถ้าเซ็ตมันย้อนกลับขึ้นแต่ว่าเต็มที่ผมว่าประมาณ 1520 นะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
เหมือนเดิมคือเน้นขายลดพอร์ต
เน้นขายลดพอร์ตค่ะ
นะครับส่วน trading ตอนนี้ก็อาจจะเป็นระยะสั้นแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าภาพตลาดถ้าเซ็ตลงตัวที่มันขึ้นมาหรือตัวเก็งกำไรมันก็จะไปต่อไม่ได้ละก็จะมีแรงขายทำกำไรนะครับเราไปรับสูงก็ติดหุ้นเหมือนเดิมอีกนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงโอเคอันนี้คือภาพตลาดครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อืม ค่ะทีนี้เราไปดูหุ้นรายตัวกันนะคะพี่อ๋อง
ครับส่วนหุ้นรายตัวนะครับหุ้นรายตัว
ค่ะ อืม ที่
ถ้าเป็น ที่ผมว่าน่าซื้อนะ
น่าซื้อ
ซื้อถ้าจะลงมาโอเคก็น่าซื้อเพราะว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4ผมว่าน่าจะฟื้นตัวแล้วก็ฐานะการเงินแข็งแกร่งอยู่นะครับ
ค่ะ
ผมก็ เป็น สองสหายที่ผมไปชอบนะครับ
<laughs>
WIK นะครับ
ค่ะ
ก็ตรงนี้5บาทมาเริ่มยืนได้ละคือ target ประมาณสัก 5.5 นะครับ
ค่ะ
แนวต้านแล้วก็จะมีในส่วนของตัว
ตาม
TCMC นะครับ Q4 ผลการดำเนินงานน่าจะฟื้นตัวได้นะครับ
TCN ค่ะ
ก็รับประมาณนี้ 4.5 ได้นะครับ
ค่ะ
4.5 รับแล้วก็ด้านบน มันลงมาจาก5บาทก็ไปขายครั้งหนึ่งที่บริเวณ5บาทนะครับตัว
ค่ะ
TCMC แล้วก็จะมีตัวโรงกลั่นก็ชอบ SPRC ตรงนี้ก็น่าซื้อนะครับรับสักประมาณสัก12กลางๆนะครับแล้วก็ถือไปจนเอาปันผลในสิ้นปีเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อถือยาวเลย
แนวต้านประมาณ14บาทนะครับอันนี้คือหุ้นที่สามารถถือได้หรือลงมาน่าซื้อนะครับหรือเป็นบางจาก
ต้าน 14 บาท ค่ะ
power ก็ตามก็
อือฮึ
2ไม้นะครับเหมือนเดิม14บาทแล้วก็13บาทนะครับส่วนหุ้น
ค่ะ
trading นะครับหุ้น trading ที่แนะนำไปในช่วงเช้านะครับก็คือ
กลุ่มเทรดดิ้ง เช้า ที่
EKH นะครับโรงพยาบาล
ค่ะ
เอกชัยนะครับ
เอกชัย
ครับผมก็ผมว่ายังได้อยู่ถ้าใครมีอยู่นะครับก็ไปขายประมาณ 7.55 7.60 ได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ซื้อประมาณสัก3บาทต้นๆต่ำกว่า 6.85 คัตลอสครับ
ค่ะ
ส่วนที่ค้างไว้อยู่นะครับก็จะมีอะไรมียูซ่าแบตเตอรี่นะครับก็
ยูซ่า
downside ประมาณสัก28บาทกลางๆผมว่าไม่น่าต่ำกว่านะ
ค่ะ
ครับหุ้นยังจากในกรอบสามเหลี่ยมแล้วก็มีโอกาสจะเบรกขึ้นด้านบนถัดไป
อืม
จะมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 33.50 บาทนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะขายบริเวณนั้นได้
อืม
ก็จะมีในส่วนของ ตัว
TCMC
TCMC บอกไปแล้วนะครับแล้วก็
อ๋อ
ครับประมาณนี้แหละ
BCH นะคะ BCH
อ๋อ ตัวไหนนะ
BCH ค่ะ
อ๋อ BTS ใช่ BTS ก็รับได้เหมือนกันเป็นหุ้นที่ถือได้นะครับ
อ่า
เพราะว่าผลการดำเนินงานโดดเด่นนะครับแล้วก็ดูน่าจะเป็นการเคลื่อนไหวราคาหุ้นที่ outperform เมื่อเทียบกับตัวหลักในกลุ่ม ในตัวอื่นในกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ BCH แนวต้านประมาณสัก 15.3 ส่
ค่ะ อ่า ต้าน 15.3ค่ะ
วนที่ขึ้นมาถึงแนวต้านละนะครับก็คือใกล้แนวต้านละ
อืม
DJC นะครับอันนี้ที่บอกไว้อะ
BJC ค่ะ
55ถึง56 บาทตอนนี้เกือบ55แล้วควรจะแบ่งขายไปบ้างนะ
อ่า
ครับ แม้ว่ามันจะคือผมว่าราคาหุ้นมันขึ้นมารับข่าวเรื่องที่จะคิดคำนวณในดัชนี
ค่ะพี่
MSCI ไปแล้วอะแล้วมันอาจจะมี โอเคแบ่งขายครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งไปขายตอนที่มัน
อืม
effective ก็คือวันที่30พฤศจิกายนนะครับที่
ค่ะ
จะมีการ rebalance effective มันจะมี volume เข้าอีกช็อตหนึ่งนะปิดตลาดที่จะกระโดดขึ้นไปได้อันเนี้ย
อ่า ค่ะค่ะ
รอขายตรงนี้อีกช็อตหนึ่งนะครับโอเค
อืม
ส่วนในส่วนของตัว ซีรีส์ Z นะครับ
ซีรีส์แซค่ะ
ตัวซีรีส์ Z อาจจะต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันขึ้นมาผมว่ามันจะติดที่แนวต้านประมาณ900คือมีโอกาส rebound ขึ้นมาถึงประมาณ930ถึงประมาณ933จุดได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดจะเปิด short ไปเลยเนี่ย ผมว่ามันยังเสี่ยงไปผมว่าอาจจะมีสักช็อตหนึ่งปรับตัวขึ้นมาได้เหมือนเซ็ตนะอาจจะย้อนขึ้นมาประมาณ
อืม อ่า
1,500 จุดได้
ค่ะพี่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีเนี่ยอาจจะต้องเป็นการ เป็นการรอ Open Short นะครับเดี๋ยวจะบอกทางนึงตอนนี้ไว้อีกทีไปก่อนใครที่ยังไม่มีสถานะกับการคนที่มี
รอ Open Short นะคะ อ่า
long อยู่นะครับที่ให้ดัก
ค่ะ
rebound ไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ผมแนะนำเป็นการปิด
อืม
take profit ละนะครับเพราะว่ามองดีดตัวขึ้นมา
ค่ะ
ก็ไม่น่าเกิน 933 นะครับโอกาสปรับตัวลงมากกว่าแต่
อื ม
short เนี่ยเดี๋ยวรอก่อนนะครับเดี๋ยวบอกทีว่าควรจะ
ค่ะ
action เมื่อไหร่นะครับ
ได้ค่ะ
ส่วน
ทองค
ทองคำนะครับทองคำ ตอนนี้ 1,180 มันก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งนะครับ
ำค่ะ
แต่ว่ามันจะ long ไหม Gold Future ผมว่ามันเสี่ยงไปเพราะว่าทิศทางมันยัง
ยังไม่ชัดเจน
เหมือนมันอะไรอ่ะมันยังปรับตัวลงอยู่แต่มันมีอีก
อืม
time frame หนึ่งนะที่มองว่า ถ้ามีปัญหาอิตาลีนะครับทองอาจจะขึ้น
อ่า ค่ะ
เหมือนกันเพราะฉะนั้น ยังเหมือนเดิมคือคนที่ซื้อลงทุนทองคำแท่งหรือว่ากองทุนทองคำผมว่าได้เปรียบ
อืม
นะครับในการที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของการเติมเงินใน Gold Future ถ้าจะถือนานหน่อยเพราะว่าในระยะสั้นแม้ว่ามาลงต่อผมว่าอีกไม่นานแล้วก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้ครับผม
ค่ะ อืมได้ค่ะพี่อ๋องครบถ้วนเลยขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ